สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พามาชมความเงียบสงบอยู่ในวัดเขาโต๊ะนะครับ อุทยานธรรมชาติ เขาเรียกว่าวัดเขาโต๊ะกันที่สุรินทร์ ในวัดก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมถือศีลกันครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆในเรื่องธรรมชาตินะครับวันนี้ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นป่า เป็นอย่างนี้นะ ป่าต้นไม้นะครับ วัดเขาโต๊ะแต่เรียกกันว่าอุทยาน
นู่นไก่ป่า
วัดเขาโต๊ะอ่ะเจอไก่ป่าอีกแล้ว หากินอยู่ เยอะครับ ไก่เต็มวัดเลย นี่ฮะ เห็นไหม หากินตามธรรมชาติของเขาอย่างเงี้ย ตัวเล็กๆครับ ตัวไม่ใหญ่ครับเหมือนนก ดูใกล้ๆ ก็ไม่ค่อยได้ครับ บางทีมันกลัวเรา เห็นไหมครับ สวย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ตัวเอากล้องนั้นมาที่ กล้องตัวนั้นมา เปลี่ยนกล้องกล้องตัวนี้จะชัดกว่า เออยุงกัด เออ
แมลงวันเลยยุง
เรียกวันบอก
เออ นี่ต้มหมูอยู่
นะอันนี้ ใช้กล้องตัวนี้ดูชัดกว่านะครับ
เออนี่น้อยนี่น้อย
ฮะ ไหนนี่น้อยอ่ะ
นั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อมีเนียนด้วย
เออนี่น้อยเออ
อันนี้ก็คือ ป่าธรรมชาติ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านที่เป็น สระน้ำเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดครับทางโน้น อันนี้ เดินลัดป่าทางนี้ ไม่ไปตามถนนนะ เดินลัดป่า นี่นี่แต่รอยไก่เขี่ยดูดิ เต็มไปหมดเลย รอยไก่เขี่ย หากิน วัดเขาโต๊ะมีไก่ป่า ตรงนั้นอะไรอ่ะ เดินไปดูหน่อยสิ กำลังสร้างกุฏิ เห็นไหม อ้าวมีเนียนน้อยด้วย เดินลัดป่าอย่างเดียว แล้วขึ้นไปทางนู้น มีรู มีมีถ้ำมีถ้ำ
อืม
เอาไว้หมูป่านอน
อืม คุณก็นอนได้
เฮ้ย กล้าเข้าไปนอนเหรอ
ก็กลัวอะไร
ขึ้นมาจะมี อ่ะ โอ้ขึ้นมาแล้วถึงแล้ว ก้อนหินด้วย ตัวนี้หลบฝนได้ โอ้ ทำพระไว้ กุฏิ กุฏิพระ ไปเดินลัดไป เดินลัดไปถึงนู่น ถึงข้างหน้า นู่นไงถึงแล้ว เดินลัดมา ไปดูนี่ดิ นี่ เดินลัดจากทางโน้นมาถึงทางนี้เลย ฮะจะพามาดู ยุงกัดไว้ นี่อะไรอ่ะ หลักที่หนึ่ง วัดเขาโต๊ะสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด โดยพระภิกษุวสันต์ วังสีโส ต่อมาได้เป็นพระครู ข้างบนมา อ๋อวัดอยู่ข้างล่างข้างบนเป็นเขา จะมาวัดเขาโต๊ะต้องมาถึงตรงนี้ใช่ไหม เอาตรงข้างล่างอ่ะ ตรงข้างล่างอุทยานใช่ไหมไก่ป่า <laughs> ตรงนี้ก็เป็นอุทยาน มีมีน้ำมีอะไรที่เที่ยว นี่ มีศาลา ไปรองรับ มีแม่ชี กวาดทำความสะอาด ตัวนี้ ไม่ขึ้นไปหรอกร้อนบันไดขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย เอ้ามาด้วยนะ เฮ้ย ลิ้นดำด้วย ตัวดำคอยบริการด้วยนี่ หลัง มาด้วย เฮ้ย อ่ะไปต่อ อ่ะไปด้วยไหม น้ำแห้ง ปกติ ตรงนี้ หน้าฝนจะมีน้ำ
พอเห็นบริการไหม
ไหน
เห็นข้างหลังสองตัว
ยังไงมาด้วยในบริการ นู่นอีกนู่นอีก
สามตัว
เออ หาเอออย่าไปเรียกมันแรงจะตกใจหมก โอเค มาที่นี้ต้นไม้ใหญ่ เจอแล้วครับหิน โอ้มีรถทหารวิ่งด้วย อ๋อใบประสาทตาควาย เจอแล้วครับหินหินที่เอาไปทำพระ
ตานี่โง่เนาะ
เออ
ตาควาย
เออ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่หินนี่ว่า มันเป็นหินอ่อนใช่ไหม เนี่ยเป็นลาย
หินอ่อนก็เคี้ยวได้ดิ
ๆเออ
หินแข็งเคี้ยวไม่ได้
แล้วเอาอะไรตัดเนี่ย
ฮะ
เนี่ยตัดไปทำพระ คืออีก มุมหนึ่งอะ เอาก้อนหินขึ้นไปวางซ้อนกันทำไมเนี่ย ไปดูดิ ดูความเท่ๆดิสวยๆดิ นี่ทำเสานี่ใหม่ละ เฮ้ย มีพระด้วย อยู่ข้างบนนู่น พระพุทธรูปแกะสลักอะแมงอันนี้เยอะ ใช่ยุง
อยู่ในป่าเนาะแมงก็เยอะเนาะ
โอ้ เนี่ยพระพุทธรูปอยู่บนหิน เฮ้ยแมงเยอะ ไปดูนี่ดิ มาเที่ยวก่อนเห็น เสียงอะไรอ่ะ เอ้า ว่าไงนี่นี่นี่ เร็วเร็ว โอ้ยเต็มวัดเลยอ่ะมี
มานี่มานี่มานี่
มีหมาเยอะเลย
มานี่มานี่
รู้จักคนอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ย
นั่งหน่อย
ไปที่ไหนก็มีแต่หมาเต็มวัดเลย
เพื่อนนี่
เออ
เพื่อน
ไอ้เหี้ย นู่นมาแล้วนู่นนู่นมาแล้ว เอ๊ะเดินทางลงจากทางไอ้นี่ทางลงจาก
บนแอมบอกหนองน้ำ
ด้านถนนลาดยางอีกด้านหนึ่ง นี่มีบัวด้วย เตาเตา
มีเต่าด้วยนะ
เออเป็นน้องบัว
นี่เห็นช้างมันน่ะ
หินนี่แกะสลักรูป
เห็นช้างมันน่ะ
อ๋อแกะสลักเอา แกะก้อนหินเนี่ยกระเต่าอ่ะเห็นปะ ข้างบน พระ เออแกะสลัก แกะเป็นรูปบาทด้วย ทำเป็นบันไดขึ้นไปบนก้อนหิน เออฝั่งนู้นก็มีห้องมีห้องน้ำไว้ คอยบริการ อ่ะ อันนี้ขากลับลงเดินทางนี้ เมื่อกี้ขึ้นจากทางโน้นมา เดินเล่นบนภูเขา แดดก็ร้อน
เคยยิน
ขากลับลงเดินลงทางนี้ อ่ะ มีอะไรให้ดู เออ ตรงนี้เย็นดีอะ ฮะ ไอ้ตรงนี้เย็นดี อ๋อนั่นเอาปูนซีเมนต์ไปทำ บนนั่นไว้ หัวกาจะสร้างอะไรหรือเปล่าขึ้นไปดูที่ เนี่ย ทำที่ระบายน้ำก็จะสร้างมันสร้างไม่ได้ เฮ้ยมะม่วงมะม่วง กินดิ
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
เคยกินแล้ว
ขึ้นไปดูก่อน มันเหมือน อ๋อ มันเป็นลานหินข้างบน กะว่าถ้า สร้างเป็นเจดีย์ก็อยู่บนหินได้ แต่มีแค่ปูนไว้เฉย เนี่ยมะม่วงกินดิ เฮ้ยยุงยุงมาตรงนี้ยุงเลย
ไม่ยุ่งหรอกแมง
ยุง
ไม่เจอแมงรำคาญแมง
มะม่วงอะไรอ่ะ
ไม่อยู่ มันหมดแค่
ฮะ อ๋อไม่เห็น โอ้นี่ไงมะม่วง
ทางกระลอก
ไหน
มะม่วง
ร่วงเต็มพื้นเลยนี่ ไป ลง ขาลง
พอเห็นน้อย
อืม ทำกุฏิ
เนี่ยดูมันหน่อย ดูมันหน่อย
เดี๋ยวดูตัวผู้มันจะขึ้นนะเดี๋ยวตัวผู้มันตามมาอยู่นะ
ตัวเมียพนมมาแล้วนู่นน่ะ
ตัวผู้ตัวผู้มันเยอะนะเห็นมันไก่ป่า
ก็ <laughs>
เดี๋ยวดูตัวเมียอยู่บนหลังคาเดี๋ยวตัวผู้มาสองเลยตัวผู้มาสองเออไล่เตะกันอีกโอ้โห
นั่นนะไปแล้ว <laughs> อืม
ไก่ป่าเต็มวัดเลยครับ
ไก่บ้านก็มีนะ
ไหน
นั่นน่ะอยู่บนอาคารน่ะ
อันนั้นไก่ป่า
ไม่ใช่หรอก ผสมไก่บ้าน
อ๋อ เฮ้ยไก่ป่า
ผสมไก่บ้านเนี่ยสีแบบนี้
อันนั้นตัว ตัวเมียไหมมันมีหลายสีมันสีนกอ่ะ เหมือนนกอ่ะเห็นไหมที่เลี้ยงลูกอยู่ในป่าที่ไทย
อืม อืม
ไอ้ตัวนี้จะขึ้นไปหาตัวเมีย
พอมันไล่ซึมเลย
ได้ตีกัน ตัวผู้กับตัวผู้ไง นี่ภาพซูมระยะไกลนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้
เออ เพราะดูมันนั่งมองมันนั่งเฝ้า ถ่ายพิสดารด้วยถ่ายหมา <laughs> เอามันมอง
นี่ ดูปัน อันนี้เป็นศาลานะดูดูประตูขึ้นเป็นทำเป็นหินเลย
ไงนี่นอนแล้วนั่นไปแล้ว
ทางห้องน้ำไปทางโน้น นี่ยกไว้น้ำไหล ฮะ ศาลาสร้างขึ้นติดกับ มี ทางขึ้น ช้างมันเมื่อยเลย
อืม
ช้างมันไม่เมื่อยมันอยู่ท่านี้
ไม่เมื่อย ทางรุ่นนี้ ซื้อไปเลี้ยงคนข้าวปลาไม่ต้องเลี้ยง
เฮ้ย ไม่ต้องให้กินไม่ต้องเลี้ยงอะไรยากใช่ไหม
มันไม่ต้องให้อ้อยด้วย
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ ใช้อะไรทำ พระ ขาวๆอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยว
มันเหมือนมันเหมือนหินแต่ นิ่มๆเย็นๆเหมือนงาช้างเลย
นั่นแหละเขาเรียกว่าหินแหละลูก เอามาบดบดแล้วปั้นเป็นรูป
เขาเรียก ว่าอุทยาน